ทางสถิติจังหวัดลพบุรีค่ะเขาก็ได้จับมือกับเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะเดินหน้าเคาะประตูบ้านค่ะแจกแบบสอบถามสำรวจความต้องการลิงในพื้นที่พักอาศัยในเขตเมืองเก่านะคะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะของการลงพื้นที่โดยทางสำนักสถิติจังหวัดลพบุรีเขาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะจัดทำประชาคมเรื่องของลิงนะคะโดยทำการแจกแบบสอบถามให้กับพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในเขตเมืองเก่าในการสะท้อนความคิดเห็นเกี่ยวกับความเดือดร้อนแล้วก็ความต้องการให้ลิงเนี่ยอาศัยในเขตบริเวณเมืองเก่าก็คือในเมืองที่ตำบลท่าหินนะคะโดยการกรอกแบบสอบถามเพื่อสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ว่าต้องการให้มีลิงเนี่ยอยู่ในบริเวณพื้นที่เมืองเก่าหรือไม่และถ้ามีต้องการให้มีลิงเนี่ยอยู่กี่ตัวนะคะซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมไปแล้วนะคะที่หอประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะแต่พบว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกมากรอกแบบสอบถามดังนั้นทางจังหวัดลพบุรีนะคะโดยสำนักสถิติจังหวัดลพบุรีค่ะเขาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะจัดกำหนดลงพื้นที่โดยทำการเคาะประตูบ้านแจกแบบสอบถามเพื่อให้ประชาชนในเขตเมืองเก่าแสดงความคิดเห็นจำนวนสามครั้งซึ่งครั้งแรกลงพื้นที่แจกไปแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนครั้งที่สองคือเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาแล้วก็มีแผนจะลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่หกตุลาคมนี้ซึ่งหลังจากนั้นก็จะรวบรวมแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาประมวลผลนะคะเพื่อนำเสนอต่อผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรีพิจารณาพิจารณาดำเนินการขับเคลื่อนต่อไปด้วยนะคะซึ่งสำนักงานสถิติจังหวัดลพบุรีก็จะรวบรวมแล้วก็นำเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาดำเนินแก้ไขต่อไปสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะที่สำนักงานสถิติจังหวัดลพบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ค่ะ